อู๋ สมิทธิ กลับบ้านแล้วรักษาโควิดหาย ขอบคุณทุกกำลังใจ พร้อมระวังตัวเองขั้นสูงสุดแม้มีภูมิคุ้มกัน นับว่าเป็นข่าวดีของครอบครัวและแฟนคลับของนักแสดงหนุ่มอู๋ สมิทธิ หลังเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล หลังตรวจพบเชื้อโควิด-19 ตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา ล่าสุดนักแสดงหนุ่มออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า รักษาหายเป็นปกติแล้ว และแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้ พร้อมยืนยันว่าจะดูแลตัวเองอย่างดี แม้ว่าจะมีภูมิคุ้มกัน โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า ได้กลับบ้านแล้วปลอดภัยแล้วนะครับ จากที่คุณหมอเจ้าของไข้แจ้งคือ ตอนนี้ไม่พบเชื้อโควิดแล้ว ไม่แพร่เชื้อ จะมีภูมิคุ้มสายพันธุ์นี้ประมาณ 3-6 เดือน แต่ผมจะระวังขั้นสูงสุดนะครับ อู๋ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจ ทุกข้อความ ทุกคอมเมนต์นะครับ ได้อ่านและพยายามตอบทั้งหมดเลย ขอให้เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านปลอดภัย รักษาสุขภาพทั้งตัวเองและคนที่รักด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ